วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูชื่อคุณครูสุภาพรทองยอด หรือว่าครูกีตาร์สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2564 ค่ะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลังงานไฟฟ้า นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนั้นมาจากไหน ถ้านักเรียนอยากทราบกันแล้วไปศึกษาเนื้อหากันเลยค่ะ การผลิตไฟฟ้า ไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา เนื่องจากเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเช่น วิทยุ โทรทัศน์ เตารีด เครื่องซักผ้า ตู้เย็น เพื่ออำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ฉะนั้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าแหล่งพลังงานไฟฟ้าที่เราได้มาจากที่ไหนค่ะ ไฟฟ้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันผลิตมาจากแหล่งพลังงานที่มาจากทรัพยากรธรรมชาติ เช่น การผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำ ใช้พลังงานถ่านหิน ซึ่งไฟฟ้าที่ใช้ในปัจจุบันเกือบทั้งหมดผลิตมาจากโรงงานไฟฟ้าค่ะ เพราะฉะนั้นในบ้านเรือนของเราหรือว่าในโรงเรียนได้พลังงานไฟฟ้ามาจากโรงงานไฟฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ แหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้านะคะ คุณครูยกตัวอย่างมา 4 ตัวอย่างนะคะ พลังงานลมโดยการใช้กังหันนะคะ ผลิตนะคะไฟฟ้า พลังงานน้ำคุณครูยกตัวอย่างเป็นเขื่อนภูมิพลในจังหวัดตากนะคะ ซึ่งมีการผลิตไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ 3 พลังงานข้างต้นที่ครูกล่าวไปเป็นพลังงานหมุนเวียนนะคะ ใช้แล้วไม่หมดไปค่ะ ต่อไปเป็นพลังงานถ่านหิน ใช้ผลิตไฟฟ้าได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าเป็นทรัพยากรสิ้นเปลืองใช้แล้วหมดไปค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ กว่าไฟฟ้าจะเดินทางมาถึงบ้านเรานะคะ มาจากไหนนักเรียนดูตามนะคะ นักเรียนเห็นรูปโรงไฟฟ้าไหมคะ หรือว่ากพฝ.นั่นคือโรงไฟฟ้านะคะ จะผลิตไฟฟ้าจากนั้นก็จะส่งตามสายไฟฟ้านะคะ สายไฟฟ้าก็จะมีเสาไฟใช่ไหมคะ จากนั้นก็จะส่งไปยังสถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยๆต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะคะ สถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยจะทำหน้าที่แจกจ่ายไฟฟ้าไปตามบ้านเรือน โรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าโรงเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินทางของไฟฟ้าก็จะเป็นดังสไลด์ที่คุณครูกีตาร์ยกตัวอย่างไปในสไลด์นะคะ หรือพูดง่ายๆว่าไฟฟ้าจะส่งตามสายขายเป็นยูนิตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นไฟฟ้าเราไม่ได้ใช้ฟรีๆใช่ไหมคะ ทุกเดือนต้องมีการจ่ายค่าไฟนะคะ ต่อไปเรามารู้จักนะคะไมเคิลฟาราเดย์กันค่ะ ไมเคิลฟาราเดย์ ได้ค้นพบหลักการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากแม่เหล็กไฟฟ้า และได้ประดิษฐ์ ขอโทษนะคะ และได้ประดิษฐ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขึ้น จึงมีการตั้งกฎจากการค้นพบครั้งนี้ว่ากฎของฟาราเดย์ค่ะ เราไปเรียนรู้การกำเนิดไฟฟ้า จากกฎนะคะของฟาราเดย์กันค่ะ ว่าเขาคิดค้นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้อย่างไร เรามารู้จักเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ หรือว่าไดนาโมค่ะ ไดนาโมคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยอาศัยการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งไดนาโมจะประกอบด้วยอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ จะประกอบด้วยแท่งแม่เหล็กและขดลวดทองแดงค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างภาพไดนาโมเห็นไหมคะ ไดนาโมจะมีการหมุนใช่ไหมคะ จะมีขดลวดทองแดงอยู่ตรงกลาง และด้านซ้ายขวาจะเป็นแท่งแม่เหล็ก พอมีการหมุนก็จะเกิดพลังงานกล และก็จะได้เป็น ไฟฟ้าออกมานั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตดูแท่งแม่เหล็กนะคะ จะมีขดลวดทองแดง 2 อย่างนี้จำเป็นมากนะคะ ให้นักเรียนจำไว้อุปกรณ์ที่สำคัญของไดนาโมจะมีแท่งแม่เหล็กและขดลวดทองแดงนั่นเองค่ะเด็กๆ ไดนาโมจะทำงานโดยการอาศัยการเคลื่อนที่ของขดลวดทองแดงนะคะ ผ่านสนามแม่เหล็กทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กบนขดลวดทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชนิดของไดนาโมนะคะ จะมีอยู่2ชนิดก็คือไดนาโมกระแสตรงและกระแสสลับ ไดนาโมกระแสตรงนักเรียนสังเกตดูวงแหวนนะคะ เขาจะมีแค่ครึ่งเดียวนะคะ ไม่ได้เป็นวงกลม ส่วนของกระแสสลับจะเป็นวงกลมเต็มวงเห็นไหมคะ มาดูกันค่ะไดนาโมกระแสตรง กระแสไฟฟ้าที่ได้จะไหลเหมือนกระแสไฟฟ้าที่มาจากแบตเตอรี่ก็คือเป็นกระแสตรงนั่นเองค่ะไดนาโมกระแสสลับ กระแสไฟฟ้าที่ได้จะไหลกลับไปกลับมาเหมือนกระแสไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรือนค่ะ มาดูการหมุนของไดนาโมนะคะ ไดนาโมจะมีการหมุนอยู่2แบบค่ะ 1. การหมุนขดลวดทองแดงที่อยู่ระหว่างแท่งแม่เหล็กในรูปที่1นะคะ ทองแดงจะอยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายขวาจะเป็นแท่งแม่เหล็กนะคะ อันนี้คือการหมุนแบบที่1นะคะ ต่อไปการหมุนแบบที่2จะเป็นการหมุนแท่งแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดทองแดง ก็คือแม่เหล็กจะอยู่ตรงกลาง ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นขดลวดทองแดงนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการผลิตไฟฟ้าจะมีอยู่ 3 ปัจจัยนะคะเด็กๆ 1. ความเร็วในการหมุนขดลวด หากเราหมุนขดลวดได้อย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้ผลิตไฟฟ้าได้มากนะคะ หมุนช้าก็จะได้น้อยนะคะ ต่อไปข้อ 2 จำนวนรอบในการพันขดลวด หากจำนวนรอบในการพันขดลวดมาก จะทำให้ผลิตไฟฟ้าได้มากค่ะ 3. จำนวนเส้นแรงแม่เหล็ก ถ้าแท่งแม่เหล็กมีขนาดใหญ่นั้นจะมีเส้นแม่ ขอโทษนะคะ แท่งแม่เหล็กที่มีขนาดใหญ่นั้นจะมีเส้นแรงแม่เหล็กมากกว่าแท่งแม่เหล็กที่มีขนาดเล็ก ทำให้แท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่ผลิตไฟฟ้าได้มากกว่านั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาที่เราเรียนไปในวันนี้ จะเป็นเรื่องไฟฟ้า คุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจศึกษาและดูหนังสือประกอบไปด้วย แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณครูแนบไว้ให้ในลิงก์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ